สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวจะมาดริปกาแฟนะครับ วันนี้จะมาดริปกาแฟ แต่เช้าเลยครับเอาเป็น ดริปออนไอซ์แล้วกันครับดริปเย็นหรือดริปออนไอซ์เนี่ยครับ ในกาแฟครับชั่งมาแล้วนะครับกาแฟ เดี๋ยว เอาอุปกรณ์ออกก่อนครับ กาแฟอยู่นี่นะครับ จะใช้กาแฟ 20 กรัม บดในระดับดริปนะครับ เสียงลูกสาวนะครับลูกสาวตื่นแต่เช้า ตื่นแล้วปวดแล้ว ไม่เอาแล้วนะ20 กรัมครับก็ ประมาณนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์ dripper ก็กระดาษกรองล้างไว้แล้วนะครับเตรียมไว้แล้ว ใส่กาแฟลงไปเลยครับ20 กรัม กาแฟเตรียมไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเอาน้ำแข็งก่อนนะครับสักครู่ น้ำแข็งก็ต้องชั่งด้วยนะครับ จะใส่ไปน้ำแข็งที่120 กรัม ได้แล้วครับ เก็บน้ำแข็งแป๊บนึง น้ำแข็ง120 กรัม กาแฟ dripper พร้อมแล้วนะครับน้ำนี่ก็ได้ที่แล้วครับอุณหภูมิ น้ำตั้งไว้ที่91นะครับ91 องศา ก็ จะเท3ครั้งนะครับแบ่งเป็น3ช่วงช่วงละ60ช่วงแรกก็60ช่วงที่2 60ช่วง3ก็60เลยนะครับ ก็ drip on ice ครับ เริ่มเลยครับ ช่วงแรกครับ60ครับ ช่วง2อีก60อ่านค่าบนตาชั่งให้ได้120นะครับ120นะครับในช่วงที่2 120แล้วก็หยุดพักสักครู่ครับ เสียงลูกสาวครับเสียงลูกสาวตื่นแต่เช้า มาช่วงที่3ครับ ช่วงที่3ก็อ่านค่าบนตาชั่ง ให้ได้180นะครับ หยิบน้ำ3ลงไปอีก60ครับ ครั้งที่3เนี่ย จะเป็นการ สกัด ความขมแล้วครับ จากดริปเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน2นาทีนะครับตอนนี้ก็1นาที54วิแล้วครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับก็ยกลง ปึ๊บ นี่ครับ ดริปออนไอซ์ครับ ใช้เวลาไม่เกิน2นาทีครับ เรโชที่ได้นะครับก็ รวมจากน้ำกับน้ำแข็งที่ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ออกมาก็จะได้อัตราส่วน1:15ครับ เรโช1:15ครับเดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ ชิมกันเลย เดี๋ยวเติมน้ำแข็งอีกหน่อยครับ เติมน้ำแข็งในแก้วครับ ให้ความสดชื่นครับ เดี๋ยวมาลองเลยนะครับ คนให้เข้ากันก่อน น้ำแข็งเยอะไปหน่อยอันนี้ อร่อยครับ ดื่มง่ายครับ ไม่ขมครับไม่ขม ออกไปทาง balance นะครับเพราะกาแฟที่ใช้เนี่ยเป็นกาแฟ คั่วกลาง คั่วกลางครับ อร่อยครับออก balance โอ้ อยากให้ได้ลองครับ อร่อยจริงๆ ไม่ได้อวยตัวเองนะครับมันอร่อยครับ <laughs> โอ้อร่อยลูกชายก็ตื่นพอดีครับลูกชายมาแล้ว เสียงมาก่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดียืนตรงนี้ขยับไปสวัสดีครับโอเค มาดูพ่อตื่นมาทันพ่อชิมกาแฟ นะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ